สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ไอ ที น่ารู้ทีวีอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้การตั้งค่าระบบการแจ้งเตือนเงินเข้าออกบนแอปเป๋าตังเวลาเราทำรายการหรือว่ามีเงินเข้าบน G wallet แอปเป๋าตังเวลาเราทำรายการ ต่างๆนะครับบนแอปเป๋าตังก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นลักษณะของข้อความผ่านไลน์นั่นเอง ไปดูกันเลยว่าทำอย่างไร อันดับแรกเลยนะครับ เราก็กดที่ แอปพลิเคชันนะครับของแอปเป๋าตังเลยนะครับ เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปหนึ่งครั้ง แอปเป๋าตังก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่รหัสพินนะครับ เพื่อเข้าระบบ ในส่วนของการใส่รหัสพินเนี่ยผมขออนุญาตไม่ให้มองเห็นนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง ถ้ารหัสพินเราใส่ครบถูกต้องนะครับ ระบบก็จะเปิด เข้าสู่แอปเป๋าตังนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนการตั้งค่านะครับนี่บริการแนะนำนะครับอยู่ในส่วนนี้นั่นเองนะครับแจ้งเตือนเงินเข้าออก G wallet บนแอปเป๋าตังของเราโดยผ่านอะไรนะครับฟรีเนี่ยนะครับเมื่อสมัคร ไลน์ กรุงไทย Connect นะครับตัวนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับต้องการ จะสมัครใช้งานนะครับแจ้งเตือนเงินเข้าออกในส่วนนี้ก็กดในส่วนนี้ได้เลยนะครับกดหนึ่งครั้งฟิงตัวนี้ยกตัวอย่างผมต้องการสมัครใช้งานการแจ้งเตือนเงินเข้าออกบนแอปเป๋าตังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ช้านิดนึงนะครับสงสัยอินเทอร์เน็ตของผมจะช้าอ่าเสร็จแล้วจะมีคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับในส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็ทำยังไงครับกดเลยนะครับคำว่าเพิ่มเพื่อนนะฟิงหนึ่งครั้งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเมื่อเรากดเพิ่มเป็นเพื่อนกับกรุงไทย Next เราก็ออกจากแอปเป๋าตังได้เลยนะครับฟิงฟิงย้อนออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเปิดที่แอปพลิเคชันของ ไลน์ นะครับ ฟิง ไลน์ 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 นะครับมากดที่แอปของ ไลน์ หนึ่งครั้งฟิงเปิดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเราก็ มาดูในส่วนของแชทในส่วนนี้ก็จะมีนะครับคำว่ายินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จริงๆผมสมัครใช้ไปแล้วนะครับตัวนี้ก็คือ ยกเลิกใช้งานแล้วก็จะมาเริ่มใช้งานใหม่นั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปในส่วนนี้หนึ่งครั้งนะครับฟิงกดเข้าไปอ่าเสร็จแล้วจะมีคำว่าการตั้งค่าให้เรามากดที่คำว่าการตั้งค่าในส่วนนี้นะครับกดหนึ่งครั้ง ฟิงนี่ตรงนี้นะครับเปิดปิดการแจ้งเตือนนะครับในส่วนนี้กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับฟิง ปุ๊บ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 ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลก็รอสักครู่นี่นะระบบก็จะโชว์นะครับในส่วน ที่เราใช้งานนะครับถ้าใครที่มีบัญชีเงินฝากนะของธนาคารกรุงไทยนะครับระบบก็จะโชว์ในส่วนนี้นั่นเองอันนี้คือบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงไทยของผมนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ wallet เลขที่ก็คือ G wallet บนแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับในส่วนนี้ถ้าเราต้องการเปิดรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆนะครับที่เราทำรายการบนแอปเป๋าตังเราก็ทำการเลื่อนตรงนี้นะครับเปิด ปุ๊บ เนี่ยระบบก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะเสร็จแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันนะครับตัวนี้หนึ่งครั้งปิ๊ง นี่นะครับดำเนินการเรียบร้อยในการตั้งค่าเพราะฉะนั้นเวลาเราทำรายการบนโทรศัพท์มือถือของเรานะครับหรือว่าใครแอบเอาบัญชีของเราไปใช้งานก็คือระบบก็จะเด้งขึ้นมาทางไลน์ทั้งๆที่เราไม่ได้ใช้งานก็คืออาจจะมีรายการรายรับรายจ่ายนะครับเกิดขึ้นมาติ้งที่ไลน์เรานะครับเราก็จะเห็นว่าอาจจะมีคนแอบเอาตังค์เราไปใช้อย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเราไม่ใช้งานแล้วก็ปิดตัวนี้ได้เลยนะครับปิ้ง ปิดตัวเนี้ยเสร็จแล้วเราก็ทำการนะครับตัวนี้ระบบจะแจ้งเตือนมาละคุณคมีนะครับด่วนผ่านเฟซก็คือในส่วนนี้ชื่อไลน์ของผมนั่นเองเปิดการแจ้งเตือนบัญชี G Wallet มีผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันถึงระบบจะแจ้งเตือนว่าเงินเข้าออกอะไรประมาณนี้รัฐบาลก็เริ่มเปิดให้ใช้งานนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมแต่เดือนธันวาคมครับหมดเขตนั่นเองนะในการใช้เงินนะครับ สามพัน บาทโอเคนะครับคิดว่า โอเคนะครับคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านถ้าท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ